สวัสดีครับ พอดแคสต์ในวันนี้ เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของความเหงา ความเหงาภัยมืดใกล้ตัว เกิดขึ้นได้ กับทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งคนหนุ่มคนสาว และผู้สูงวัย เรื่องของความเหงาเป็นปัญหาระดับชาติไปซะแล้ว เพราะทำให้ประชากรมีภาวะซึมเศร้า สืบเนื่องจาก วิถีชีวิตที่เร่งรีบและต้องอยู่ตามลำพังทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ อยู่กับเกม อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย มันขาดมิติแห่งความผูกพันระหว่างกัน ประชากรไม่ใช่เฉพาะผู้สูงวัยเท่านั้น แม้แต่เด็ก คนหนุ่มคนสาวหรือผู้ที่อยู่ในวัยกลางคน ก็ล้วนมีแต่เผชิญกับสภาวะความเหงาเศร้าใจอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น จากผลการวิจัยได้พบว่าความเหงาเปล่าเปลี่ยวใจ มีผลโดยตรงต่อผลเสียของสุขภาพ เทียบเท่าได้กับการสูบบุหรี่วันละ สิบห้ามวนเช่นนะครับ และในตอนนี้รัฐบาลของหลายประเทศได้เริ่มตระหนัก ถึงปัญหาที่มาของความเหงา บางประเทศก็เริ่มนำนโยบาย การขจัดความเหงาของประชาชนมาเป็นวาระแห่งชาติกันแล้ว โดยในตอนนี้ทั้งรัฐบาลญี่ปุ่นและรัฐบาลอังกฤษได้มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อดูแลในเรื่องของความเหงาโดยเฉพาะ ในส่วนของรัฐบาลญี่ปุ่นได้แต่งตั้งนาย เทสึชิ ซากาโมโตะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความเหงา ในส่วนของรัฐบาลอังกฤษได้แต่งตั้งนางสาวเทรซี่ เคราส์ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแห่งความเหงา แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้กำลังใจคนไทยเรา ขจัดความเหงาออกไปจากตัวเราให้ได้ และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ไม่ต้องถึงกับตั้งรัฐมนตรีแห่งความเหงาเหมือนคนอื่นเขานะครับ
Okay. Yeah.
ขอขอบคุณในการติดตามรับชมและรับฟัง P-Link Channel ก่อนจากการขอฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรานะครับ ขอบคุณครับ